สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Melon Melon อะไรสักอย่าง Melon Sandbox หรือ Melon Playground น่าจะมีสองชื่อนะ โอเค ตอนนี้ผมก็แบบลองเล่นมั่วๆซั่วๆมา แล้วทีนี้มันก็โคตรสนุกเลยนะผมเลยลองนี่ครับ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่ตัวละครที่เกมมีมาให้นะแต่ผมที่จริงมันก็มีมาให้แหละแต่ว่าผมเอาไปปรับเพิ่ม ผมปรับให้หมัดมันแรงขึ้นนะครับ อุ้ยอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมปรับให้มันโคตรแรงเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยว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 ยัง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  นี่นะครับ เห็นไหมมันมันแรงขึ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนทำไม โคตรแรง วันพันแมนอุ้ยมันตายเลยว่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบากะ นี่ เอาไม่ตาย ไปโดนถัง โดนถังนะ อือ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับ นี่โคตรแรงเลย อุ้ยตายเลยนะทุกคน โอ้เริ่มแหลกเลยเริ่มแหลกแล้ว ลบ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  นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาลอง มาลองดูว่าหมัด damage โคตรแรง มันจะมาทำอะไรได้บ้างครับ โอเค เมื่อกี้นี่ก็ฆ่าตัวละครอื่นได้โคตรดี ถ้าเกิดผมลองเอาอย่างอื่นบ้าง นี่เหรอ เออ นี่ โอเค อันนี้มันเจ็บเองนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้ อันนี้เจ็บเอง เอาใหม่ งั้น ลองอย่างอื่น นี่ครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ นี่โคตรแรง นี่จับ นี่ นี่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  ทำไมท่ามันแปลกๆเอ้ย เอวโคตรดีเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยตายเลย เกมเริ่มแหลกแล้ว เดี๋ยวผมลบตัวอื่นออก ก่อน ลบตัวอื่นก่อน โอเคนะครับ ก็ผมไม่ได้แคสเกมมาโคตรนานเลยนะ เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยมีเน็ต เดี๋ยวถ้าผมได้เงินจากการทำ YouTube แล้วผมมีเน็ตเดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้สะใจไปเลย โอเค เดี๋ยวลอง นี่นะครับ ตัวนี้ เอาชุดเกราะชุดเกราะด้วยชุดเกราะด้วย โอ้ผมอยากรู้ มันจะได้หรือเปล่า นี่นะครับ นี่ มานะครับ นี่ นี่ต่อย ต่อย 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 อุ้ยมันก็หนาเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเป็นหัว นี่นะครับ ตายเลยนะครับ โคตรแรง โคตรแรงนะครับ ก็คือชุดเกราะก็ ยังกันกันได้อยู่นะครับ ชุดเกราะยังกันได้นะครับ โอเค เอิ่มว่าแต่ อันนี้อันนี้ก็เราแต่งตัวให้มันได้นะโอ้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราจะมาลองดูนะว่าชุดเกราะมันทนอะไรได้ โอเค นี่มาแล้ว นี่ไงปาไป เมื่อกี้นี้คือโฆษณานะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ โอเคมา มาเล่นเนี่ยต่อนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตายแล้วเหรอ อ๋อยัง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 นี่นะครับ เออ มันจะล้มมันจะล้ม อุ้ยแต่ก็แต่ก็ถึกอยู่นะครับ นี่ <laughs> โอเค เรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนลบ อะไรสักอย่างที่ทำให้แหลกออก โอเคมา นี่ นี่โอ้อ้าวกันไม่ได้นะครับ อันนี้ชุดเกราะ ชุดเกราะยังดีแต่ตัวด้านในไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมันแล้วมันต่อยรถอันนี้แตกได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดู ผมตั้งชื่อตัวละครของผมว่า Punch เฉยๆนะ เพราะผมบวก damage ไปที่หมัด เดี๋ยวก่อน นี่ เอาละ ต่อยเลย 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 นี่ อุ้ย ไปติดไป เอานี่ไง มาแล้ว เชิญปัก โอ้ยผิดท่าผิดท่า ที่ต่อย เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลย นี่ทิ้งของเกะกะเลย ไปไหนแล้ว นี่มาดิโอ้โอ้โหพระเอกรอดตาย โอ้ยล้อหายหมด โอ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ไกลจังวะ เออโคตรไกลเลยนะครับผมผมมองไม่เห็นอะไรเลยโอเค ตอนนี้รถมันหายไปละไม่เป็นไรผมเสกใหม่ได้คราวนี้เอาเป็นเฮลิคอปเตอร์ไหมเออเฮลิคอปเตอร์ นี่นะครับเฮลิคอปเตอร์ อุ้ยหัวหัวหัว นี่ นี่กดผิด มาแล้ว นะครับ มา หมัด เอ้ย ไม่ใช่ตรงเอว <laughs> เฮ้ย ทำไมต้องตรงเอว โอเคนะครับ มา นี่นะครับ โอ้โห วันพัน วันพัน อุ้ย หมัดแตก โอ้โห แตกด้วย ไม่เป็นไรเอาใหม่ วันพัน เออ โอ้ย ตูด ตูดเด้ง ตูดเด้ง เดี๋ยวเครื่องบินออกก่อนนะ ออกไป ออกไป ก็ประมาณนี้นะ มีเสียงรถเข้าขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ได้มีห้องเก็บเสียงมานี่นะ โอเค เรามาฮิวกันก่อนเลย ฮิว ชึบ แล้วก็รีเจน ชึบ นี่นะ มันก็ ฆ่าตัวอื่นได้ ง่ายๆ โอ้ย ผิดท่า นี่นะ โดนหมัดที นี่แล้วเอาหมัดถูๆไถๆกับมัน เรียบร้อยมันตายแล้วนะครับ โคตรโหด ตายแบบไม่มีแผลเลย ตัวหนึ่ง เราจับมันหรือทำอะไรมันได้ไหมเนี่ย ใครเล่นเป็นก็ช่วยสอนผมต่อยนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นเลย นี่ไงต่อย ไม่ โอ้ย เออ ผิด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  นี่ไงต่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลองเครื่องบินบ้าง เครื่องบิน เดี๋ยว นี่คือมือนะครับ ไม่ไง เอ้ากระเด็น ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าลองเอา เอารถ เอารถมาทับเครื่องบินเราจะเป็นยังไง ลองรถ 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 รถนะ รถ รถ รถอยู่ไหน นี่มาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ย ใครเปิดเสียงอะไรเนี่ย เสียง เสียงผมลืมปิด หรือเปล่า อ๋อ ก็ปกตินะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะทยอยทยอยอัพคลิป อัพคลิปไปเรื่อยๆนะโอ้ยลิ้นพัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้